สามสวัสดีครับดีทยินดีมากให้บริการลูกค้ามีอะไรช่วยอะไรครับช่วยมาสื้อามเป็นของสินเชื่อบ้านนะครับนี่ทราบว่าลูกค้ารับการซื้อบ้านอะไรอ่ครับเป็นซื้อบ้านใหม่บ้านใหม่แล้วทำอาชีพอะไรเป็นพนักงานบริษัทมีรายได้ประมาณเดือนละเท่าไหร่ครับห้าหมื่นแต่ว่าเองขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะชื่อนายเจริญเกษตรับ เซ็กที่วัยนิย่านประกันชีวิตไนย5.04.02อีกก้98นะครับเซ็ที่วัยนิย่านประกันชีวิตไทย5.03.01สอ2แล้วก็อืมีขอแจ้งสิทธิท่านผู้น่านผู้บริโภคนะครับเราจะมีสิบข้อข้อที่หนึ่งคือสิทธิที่จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องข้อที่สองสิทธิที่จะเลือกเป็นผิตภัณฑ์และบริการทางการเงินและยังจะาีข้อสาม ที่จองเรีก็าิครับ้อสี่สิทจะการพิจารณาเคยนตีนะครับบ้านที่จะซื้อนี่ไม่ทราบเบ้านเดียวหรือับบ้านเดี่ยวบ้านเดียวนะ๋ยวนขอบัตรประชาชนนะคุณส่วนทักษ์นะครับขออนุญาตแปลดแม็นิดนึงนะครับโอเคแล้วขอบคุณครับที่ใช้ตามบัตรประชาชนนี้นะครับก็มูลก็้ายการนี้หนึ่งเงินนะ เดี๋ยวผมให้ดูโทรดั๊แ์แคชเชอ้์มันจะมีบ้านซื้อบ้านแล้วก็ีิฟแนนซ์บ้านแล้วก็คงพอแคสบ้านแรกเงินนั่น,นะครับเป็นผินเชื่อ แบบมีประกันก็คือรับประกันที่รับก็คือเป็นบ้านพร้อมที่ดินนะครับครวก็ไม่รับอา,านตรานี้คุณสมบัติของผู้กู้ก็อายุยี่สิบหปีนะครับส่วนเรยได้ไดไประจำหมื่นห้าขึ้นไปนะครับอายุงานตั้งแต่4เดือนถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็จะได้ปั้จำห้า0มื0ต่อเดือนนะครับเปิดสัพันธ์นี้2ปีขึ้นไป วงเงินที่ขอก็ตั้งแต่ห้าแสนสูงส,สุดถึงพัล้านบาทระยะเวลาคู่สูงสุดสามปีทั้งนี้มารวมมาเปานุกคู่แล้วต้องไม่เกินหก้าปีนะครับเป็นส่วนของอัตราดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยสําดโครงการทั่วไปนะครับปีที่หนึ่งปีที่สามเนี่ยตอนนี้ที่เราทำเอ็มอาร์ทีเอเนี่ย วันจะอยู่ที่4.4ปีที่ต้นไป4.65ตัวนี้ธนาคารรับภาระ,ะค่าจเกดจำองกรณีที่ลูกค้าไม่ทำประกันปีที่1ปีที่3เนี่ย4.65อ,ะะอันนี้ก็คือลูกค้ารับภาระ,ะค่าจเดจำองเองปีที่ต้นไปก็4.65แต่ว่าในส่วนของตัวประกันมีมาตีเยลูกค้าจะได้ทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับ ซึ่งไม่มีผลต่อการพิจารณาประกันในมาที่จะเป็นของคูเรเชียนะนะแล้วก็เมื่อก่อนของเราจะทำแบบที่เป็นบูดีแต่ตอนนี้นจะเป็นคูเรเชียในส่วนของประกันคีไยลูกค้าไม่ไม่ต้องเสียทางธนาคารออกให้ทีนะครับ การทำประกันที่พายเราจะเลือกทำที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำกับทารประกันแบบนี้ในเรื่องของประกันเรื่องพรมเกี่ยวกับฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้ก็คือเราจะทำหรือไม่ทำก็ได้ไม่มีผลกับการพิจนารณาหรือไม่ การ่อนชำระมันจะมีให้เลือกสองแบบแบบ่อนแบบขั้นบันไดกับแบบธรรมดานะฮะสำหรับการผ่อนแบบลดต้นลดดอกเราเบี้ยจะคงนวนจ่ายเงินต้นคงเหลือแล้วก็จะนะเป็นงวดเท่ากันทุกเดือนการชำระค่างวดแรกๆเนี่ยดอเบี้ยจะสูงจึงทําให้ตัดชำระเงินต้นได้น้อยนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่าย ี่เกิดขึ้นก็จะมีค่ากรอสตมร้อยละ0ูนย์ุดศูนย์ห้าปเซ็นนะครับของวงเงินกู้แต่ว่าสูงสุดเนี่ยไม่เกิดเง็นมาถ่าจดจำนองร้อยละหนึ่งของวงเงินจดจำนองนะครับกรณีที่ลูกค้าปิดบัญชีมันจะมีค่าที่จ่ายถ้าปิดก่อนสามป,ปีจะมีเรียปกปรับสามเปอร์เซ็นต์นะครับของยอดเงินของต้นของคนเหลือในวันที่เราปิด แล้วก็กรณีที่ปิดก่อนหปีแรกแล้วทางธนาคารมันนะออกค่าจดจำนองให้ในทูกค้าที่ต้องคืนค่าจดจำนองให้ทานกำหนดนะครับช่องทางการติดต่อจะเกิดมาถ้าเราต้องการสงสัยหรือว่าติดต่อข้อมูลต้องเติมก็ติดต่อได้ที่สาขาทุก,กเทศแล้วก็ค a l l c e หนึ่งสี่สองแปดนะครับในส่วนนี้มันจะมีในส่วนของหนังสือให้ความยินยอมเปิดเผยข้อมูลหรือว่า p d b BA เนี่ยลูกค้าจะเลือก ให้ความยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้นะครับแล้วมันจะมีเวลาที่จะเช็คซีเดียให้ลูกค้าทุกคนทีนะครับก็จะมีตามหัวข้อที่ได้แจ้งไปว่าพนักงานจะได้มีการแนะนำชื่อไหมอะไรไหมะนะครับแล้วก็มีการทำ QOC ลูกค้าแจ้งพฤติการณ์ขาดีก็เปลี่ยนเที่อยู่เิกสารแล้วนะครับแล้วก็ สมุดและส่งมอบเอกสารให้ลูกค้าก็มีเฉดที่สบทวนรายละเอียดต่างๆแจ้งข้อความการติดต่อนะครับด้วยเซสชันโปรเซสเตอร์เนะี่ยที่แจ้งไปที่นะี้นะเอกสารก็ตามตัวอย่างที่ให้ไปนะครับถ้าค้าว่าคุณลูกค้ามียังมีเอกสารเพิ่มเติมไหมไม่มีนะครับวันนี้พร้อมเชสมัครเลยไหมครับเดี๋ยวกลับไปเตรียมเอกสากรสาก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเพมเอ,อกสัตว์เสร็จแล้วก็มายิ่นต่อได้ที่ศูสุรเขียน,นะครับโอเคถ้าไม่มีอะไรว่าขอบคุณที่วางใจให้ทีมทีีเป็นผู้ให้คำปรึกษ,ษาในเรื่องดุลภาพด้วยนะครับ